ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HU Auto Review ช่องของเรานำเสนอรีวิวรถยนต์แบบตรงไปตรงมา เจาะลึกทุกมุมมองทั้งสเปคฟีเจอร์และราคาจริงเพื่อให้ผู้ชมได้ข้อมูลที่ชัดเจนก่อนตัดสินใจซื้อ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวของ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า รถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ได้รับการปรับโฉมและพัฒนาใหม่ให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความใหญ่และทันสมัยมากกว่าเดิม เส้นสายของตัวถังมีความคมชัดและดูแข็งแกร่ง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ถูกออกแบบให้เรียวแหลมช่วยเพิ่มความดุดันและสปอร์ตให้กับตัวรถ กันชนหน้าและหลังมีดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงและเสริมบุคลิกของรถให้ดูพร้อมลุยมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Navara สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้ดูทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น วัสดุภายในเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังในรุ่นท็อปมีการออกแบบให้รองรับกับสรีระได้อย่างลงตัว เพิ่มความสบายในการขับขี่ทั้งระยะใกล้และไกล คอนโซลกลางมาพร้อมกับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในด้านขุมพลัง Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ยังใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสาม ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ ให้ผู้ใช้งานเลือกได้ตามความต้องการในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือลุยทางวิบาก ระบบช่วงล่างแบบมัลติลิงก์พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า เรื่องความปลอดภัย Navara สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ที่ให้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคันนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เพื่อความปลอดภัยสูงสุดสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร อีกหนึ่งจุดเด่นของ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า คือการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน เสียงจากพื้นถนนและเสียงลมถูกรบกวนน้อยลง ช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างเงียบสงบมากยิ่งขึ้น เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางใกล้กับครอบครัว ในด้านความอเนกประสงค์ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีพื้นที่กระบะด้านหลังขนาดใหญ่ รองรับการบรรทุกสิ่งของได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน วัสดุก่อสร้างหรืออุปกรณ์แคมปิ้งก็สามารถจัดวางได้อย่างลงตัว มีจุดยึดสัมภาระให้หอลายจุดเพิ่มความมั่นใจในความปลอดภัยของสิ่งของที่บรรทุก รวมทั้งยังมีช่องจ่ายไฟในกระบะหลังให้ด้วยในบางรุ่น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องใช้งานเครื่องมือไฟฟ้านอกสถานที่ Nissan Navara 2025 มีให้เลือกทั้งหมดหลายรุ่นย่อย ทั้งรุ่น King Cab และ Double Cab โดยแบ่งเป็นรุ่นมาตรฐานรุ่น V รุ่น วี แอล และรุ่น PRO ซี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษสไตล์ออฟโรด เช่นกระจังหน้าสีดำล้วนกันชนหน้าพร้อมแผ่นกันกระแทกสีแดง ล้ออัลลอยสีดำและแร็คหลังคาเพิ่มความพร้อมสำหรับการผจญภัยนอกเมือง ราคาจำหน่ายของ Nissan Navara 2025 เริ่มต้นประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นพื้นฐานไปจนถึงราว หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น PRO ซี เอ็กซ์ ซึ่งถือว่าให้ความคุ้มค่าทั้งในแง่ของสมรรถนะ ความปลอดภัยเทคโนโลยี และการออกแบบเหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้งานทั่วไป และผู้ที่ต้องการรถกระบะสำหรับงานหนักหรือการเดินทางผจญภัย โดยรวมแล้ว Nissan Navara 2025 คือรถกระบะที่มีความสมบูรณ์แบบทั้งในด้านดีไซน์ ความแรงเทคโนโลยี และฟีเจอร์ความปลอดภัยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ได้ทั้งงานและครอบครัว หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง HU Auto Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และอัปเดตวงการยานยนต์